เช็ค feedback หมากและโบว์ประกบคู่ครั้งแรก แฟนๆ ตั้งตารอคอย ล่าสุด confirm แล้ว ไม่พลิกโผคือหมากปริญประกบคู่โบว์เมลดา เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่โบ ย้ายมาช่องสาม ซึ่งละครเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าที่ดูแฟนๆ จอแก้วอยากดูมากๆเลย แค่เอาภาพมาคู่กัน เคมีดีเต็มสิบไม่มีหัก และเมื่อเข้าไปส่องในทวิตเตอร์แฮชแท็กหมากโบ ที่ชาวเน็ตต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเคมีทั้งคู่ แค่ดูภาพก็เข้ากันมากแล้ว แถมยังจิ้นสนั่น ซึ่งคอมเมนต์บางส่วนได้มีการระบุ ว่าไปผู้จัดมองขาดอยู่นะ จับหมากมาคู่โบอดีมากแล้ว หมากนี่คือเคมีสาธารณะอยู่แล้ว จับคู่ใครคือเคมีกระจายหมด ปัง มันต้องปังมากแน่ นี่รอแล้วนะ เรื่องแรกคู่กับณเดชน์ เรื่องสองคู่กับหมากปริญ แฮชแท็กโบเมลดา ปังไม่ไหว คู่นี้น่าสนใจมากๆ ชอบหมากแสดง inner ดี อยากรู้มาเจอกันจะเป็นยังไง และหมากเคมีสาธารณะ จากตอนคู่เก้าก็ดีอยู่แล้ว แฮชแท็กหมากโบ นั่นเองล่ะค่ะ